สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยพบผมครั้งใน Cross กับ Cross Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ อาร์ โอ วี เพราะพี่ก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับ อาร์ โอ วี มาให้ดูกันเหมือนเดิมนะฮะก่อนที่จะดูคอนเทนต์ในวันนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยแล้วอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบไม่ข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุนนะจ๊ะและคอนเทนต์ในวันนี้นั่นก็คือจัดอันดับฮีโร่มาดขรึม อาร์ โอ วี ซึ่งจัดอันดับใน อาร์ โอ วี เนี่ยพี่ก็ได้มีคอนเทนต์หลายแบบที่มีลักษณะนี้นะก็คือการวิเคราะห์นิสัยของฮีโร่และเอามาจัดอันดับกันนะฮะซึ่งวันนี้ก็จะเป็นคิวของฮีโร่มาดขรึมตัวละครที่มีลักษณะนิสัยมาดขรึมมาดนิ่งเนี่ยมันเป็นตัวที่น่าสนใจนะเพราะว่ามันจะทำให้ตัวละครเนี่ยมีเสน่ห์และเป็นคนที่ค่อนข้างเสมอต้นเสมอปลายมันเป็นกิมมิคตัวละครอ่ะไม่ว่าจะเวลาผ่านไปขนาดไหนตัวละครนี้ก็ยังเหมือนเดิมแล้วก็ทุกๆอย่างที่เขาทำออกมาเนี่ยเขาทำออกมาด้วยใจเพราะว่าตัวละครที่มาดขรึมเนี่ยจะไม่ค่อยแสดงออกมากอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งตัวละครของ อาร์ โอ วี ที่มีมาดขรึมนั้นบางตัวอาจจะเป็นนิสัยที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดหรือบางตัวก็เกิดจากเขาไปเจอสิ่งอะไรมาก็ทำให้เขาเนี่ยเป็นคนมาดขรึมซึ่งในคลิปนี้เนี่ยที่พี่ list มาเนี่ยก็จะเป็นฮีโร่บางส่วนเท่านั้นนะฮะไม่ใช่ทุกตัวแล้วก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวอ่ะดีลกันตามนี้นะฮะซึ่งนิสัยนี้ที่พี่ทำบอกเลยว่าพี่เนี่ยอยากจะเป็นคนมาดขรึมบ้างอยากจะเป็นคนเท่ๆแต่ว่าพอลองทำเป็นไงมันไม่เท่มันดูขายขำดูตลกอ่ะงงเหมือนกันเนี่ยวันนี้พูดเยอะเหลือเกินนะไปเราไปดูกันดีกว่านะเริ่มกันที่อันดับที่สิบสองเรียวมะไหนเราลองเล่นเสียงขรึมไหมเรียวมะคือทายาทตระกูลซามูไรไม่ใช่แล้วนี้มันเสียงหล่อเปล่าเรียวมะคือตระกูลทายาทซามูไรอันนี้ก็ไม่ได้อะเรียวมะคือทายาทพอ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 เอาเสียงเหมือนเดิมดีกว่าเรียวมะนะครับคือทายาทตระกูลซามูไรแต่ตัวของเขาเองกลับไม่ได้เก่งไม่ได้ strong แข็งแกร่งขนาดนั้นนะทำให้เรียวมะในวัยเด็กเนี่ยโดนกลั่นแกล้งบูลลี่อยู่ตลอดแต่โชคดีที่เขาเนี่ยมีพี่ชายต่างสายเลือดคนหนึ่งที่สนิทมากกับชื่อว่าคอนโดซึ่งพี่คอนโดเนี่ยคือเหมาะสมกับการเป็นทายาทตระกูลมากคือเก่ง strong เข้มแข็งเนี่ยเขาเนี่ยคอยปกป้องเรียวมะมาตลอดและทั้งสองก็รักแล้วก็สนิทกันมากแล้วพอโตขึ้นเนี่ยเส้นทางของทั้งเรียวมะและคอนโดเนี่ยก็เดินคนละทางเนี่ยทำให้ในที่สุดสองคนนี้ต้องมาต่อสู้กันเองซึ่งศึกครั้งนี้จะต้องมีคนเดียวที่รอดเพราะว่ามันเป็นศึกสายเลือดชิงบัลลังก์อะนะถ้าใครอยากดูไปดูที่ข้อมูลเรียวมะได้นะครับตอนจบของการต่อสู้นี้คอนโดได้เสียสละชีวิตเพื่อให้เรียวมะชนะและด้วยเหตุการณ์นี้ทำให้เรียวมะเนี่ยละทิ้งหนทางแห่งซามูไรแล้วก็ไม่ใช้มือขวาของเขาอีกเลยเพราะเป็นมือที่ฆ่าพี่ชายเนี่ยฮะและดาบเนี่ยเขาทิ้งไปเลยเขาใช้ดาบของพี่ชายแทนซึ่งจากข้อมูลที่เล่านี่แหละพี่คิดว่าอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เรียวมะเนี่ยต้องเงียบขรึมคิดดูสิเขาเจออะไรมาแบบโคตรหนักนะเว้ยซึ่งเนื้อเรื่องของเรียวมะเนี่ยมันน้อยมากๆแต่ว่ามันเนี่ย impact มากๆเหมือนกันนะต่อมาอันดับที่สิบเอ็ด Butterfly น้องเนยของเรานะครับน้องเนยเนี่ยเป็นสาวน้อยน่ารักที่มาพร้อมกับมาดนิ่งๆซึ่งสาเหตุที่พี่เอาน้องมาจัดเนี่ยเพราะว่าลักษณะนี้มันเด่นชัดมากเลยในมังงะและในวิดีโอเปิดตัวฮีโร่ต่างๆที่ผ่านมานะครับจากข้อมูลเนี่ยบัตคือเด็กกำพร้าที่ถูกสมาคมทหารรับจ้างเนี่ยเลี้ยงดูแล้วก็ฝึกฝนเป็นนักฆ่าตั้งแต่เด็กทำให้ตอนนี้เธอกลายเป็นทหารรับจ้างมือหนึ่งนะครับที่ผ่านภารกิจยากๆมามากมายยกตัวอย่างเช่นการต่อสู้กับกองทัพอาดูอินโดยบังเอิญจากเรื่องแอสทริดแล้วก็จากข้อมูลในมังงะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยมีสองซีซั่นแล้วในตอนนี้แล้วก็ตื่นเต้นสนุกมากๆ Butterfly เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็น ฮีโร่ที่โมเดลตัวเล็กปุ๊กปิ๊กหน้าสวยนะด้วยความเป็นสไตล์ของเธอพี่ก็เลยเอาบัตมาจัดนะฮะซึ่งนิสัยความมาดขรึมที่หล่อให้มันเป็นบัตเตอร์ฟลายทุกวันนี้เนี่ยอาจจะได้มาจากหลายๆสาเหตุ ยกตัวอย่างเช่น อาชีพของเธอ ซึ่งบัตเนี่ยเป็นนักลอบสังหารนะดังนั้นการที่เธอจะปลิดชีพใครเนี่ยเธอต้องทำอย่างเงียบแล้วก็รวดเร็วเออก็ไม่ต้องพูดมากใช่ไหมแล้วก็การที่เธอเนี่ยทำอะไรแบบนี้บ่อยๆเจอเหตุการณ์รุนแรงเยอะๆเนี่ยก็อาจจะทำให้บัตเตอร์ฟลายเป็นคนนิ่งๆแต่ถ้าหากใครได้ลงลึกไปถึง detail จากเนื้อเรื่องพิเศษที่พี่ได้ทำเนี่ยถ้าหากบัตเตอร์ฟลายสนิทกับใครเนี่ยเธอก็จะมี moment น่ารักน่ารักเหมือนที่นอนเตียงเดียวกับไวโอนะครับน้องไม่ได้แค่มาดขรึมนะน่ารักปุ๊กปิ๊กด้วยนะฮะต่อมาอันดับที่สิบดาซี่ เขาเนี่ยคือจอมเวทที่มีพลังมิติที่แม้แต่ราชาปีศาจก็ยังอิจฉาดาซี่เนี่ยเป็นคนที่ฉลาดแล้วก็มีจิตใจดีนะครับ signature ของดาซี่เนี่ยนอกจากพลังมิติก็คือกำแพงเวทแห่งนอร์แมนซึ่งสถานที่นี้เนี่ยคอยปกป้องมนุษย์จากปีศาจอบิสที่อยู่ที่ชายแดนนะฮะฟังจากที่พี่เล่ามาเนี่ยดาซี่เป็นคนหนึ่งที่ perfect มากๆนะคุณสมบัติของเขานะครับซึ่งไม่แปลกครับที่เขาจะมีคุณสมบัตินิสัยมาดขรึมเงียบๆเท่ๆนะครับสังเกตไหมนิสัยเนี่ยมันจะมีกับฮีโร่ที่มีความสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นสำคัญต่อเนื้อเรื่องหรือเป็นตัวเอกซึ่งดาซี่เนี่ยเป็นทั้งสองอย่างนะฮะแล้วนักเวทอ่ะจะมีนิสัยแบบเงียบขรึมเก็บตัวซะส่วนใหญ่นะครับยกเว้นดีแรกนะแล้วก็พอเราไปศึกษาข้อมูลที่มันลึกขึ้นของดาซี่เนี่ยจะทำให้เรารู้ว่าเขาเนี่ยคือคนที่ผ่านอะไรมามากเลยนะกว่าจะถึงจุดนี้โดนทั้งโรลิออนเลี้ยงมาแบบผิดๆทดลองมนต์ดำตามร่างกายพอโตขึ้นมาที่เซฟิร่าไปช่วยใช่ไหมดาซี่ก็ต้องแบบไปต่อสู้กับโรลิออนอีกครั้งจนโดนคำสาปสิ่งนี้มันทำให้ดาซี่ต้องออกเดินทางฮะเพราะถ้าเขาไม่เดินทางเนี่ยเขาก็คงต้องตายนะครับซึ่งการออกเดินทางนี้เองทำให้ดาซี่เนี่ยไปเจอพลังมิติที่ดินแดนอาบิสแล้วก็จากข้อมูลเนื้อเรื่องพิเศษของเขากับดีแรกนะที่ดีแรกพูดว่าทั้งสองเนี่ยเหมือนเคยผ่านอดีตที่หนักหนามาด้วยกันใช่ไหมดาซี่พอได้ยินก็ยิ้มแบบสไตล์เขาอะแบบเป็นคนที่ไม่ได้แสดงอารมณ์เยอะเพเยอปากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันต่างกับดีแลกที่แบบถ้ามีอะไรถูกใจคือหัวเราะเสียงดังมากนะฮะมาดขรึมแบบนี้แหละเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของพ่อหนุ่มดาซี่คนนี้ต่อมาอันดับที่เก้า อีลันดอ ภายใต้ใบหน้าที่หล่อเหลาแล้วก็การเดินทางที่เหมือนจะสนุกสนานร้องเพลงอะไรของเขาเนี่ยบอกเลยว่าพ่อหนุ่มคนนี้เนี่ยมีเบื้องหลังที่น่าสงสารเหมือนกันเพราะว่าอีลันดอร์เนี่ยจะต้องออกเดินทางไปยังดินแดนต่างๆอย่างไม่มีที่สิ้นสุดสาเหตุเนี่ยเกิดจากความผิดพลาดที่ตัวเองเคยก่ออย่างไม่ตั้งใจตอนเด็กเพื่อฟื้นฟูพลังของโซแลมให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมอีกครั้งเห็นไหมฟังดูแล้วมันมีความแบบมีกิมมิคมีเฮ้ยอะไรเกิดขึ้นอะไรยังไงนะครับซึ่งในอดีตเนี่ยอีลันดอร์เนี่ยเคยเป็นหนุ่มที่สดใสเฟี้ยวเฟี้ยวซุกซนนะครับแล้วอย่างที่บอกจากความรู้เท่าไม่ถึงการแค่ครั้งเดียวทำให้เขาเนี่ยไปเปิดผนึกโซแลมและทำให้มีพลังความมืดเนี่ยออกมาทำลายชีวิตต่างๆมากมายในป่าซึ่งความผิดนี้ทำให้อีลันดอร์เนี่ยถูกขังอยู่หลายร้อยปีเลยนะเพื่อให้เขาเนี่ยสำนึกซึ่งการที่เขาอยู่ในคุกนี่แหละพี่คิดว่ามันทำให้อีลันดอร์เนี่ยจากเป็นคนที่ซุกซนสดใสเฟี้ยวๆแบบเมื่อก่อนอ่ะกลายมาเป็นคนมาดขรึมแล้วก็ยิ้มยากนะเพราะเขาเนี่ยมีความรู้สึกผิดติดอยู่ในใจตลอดเวลาเออและเรื่องนี้เนี่ยมันแก้ไขไม่ได้นะแล้วเอลเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีอายุยืนยาวใช่ไหมถ้าเขามีความทุกข์ติดในใจ ก็ติดยาวด้วยน้องๆคิดดูนะคือแบบจากแบบไอ้ที่เราไปเฟี้ยวครั้งเดียวอ่ะพลังความมืดทำลายป่าคนรอบตัวตายไปหมดและจากข้อมูลหลังจากที่เขาเนี่ยปลุก step แรกของโซแลมขึ้นมาใช่ไหมเขาก็ถูกปล่อยออกมาแต่เหตุการณ์มันไม่ได้จบแค่นั้นนะราชินีเนี่ยได้สั่งให้อีลันดอร์เนี่ยออกเดินทางเหมือนที่พี่ได้บอกไปตอนต้นนะฮะซึ่งเป็นการเดินทางที่เราไม่รู้จุดหมายอ่ะมันฟังแล้วมันก็เหนื่อยแทนเขาเลยนะฮะจากข้อมูลเนี่ยบอกอีลันดอร์เนี่ยเป็นคนที่มีรอยยิ้มสดใสใช่ไหมแต่ว่าการที่เขายิ้มเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยฮะมันจะต้องเป็นเหตุการณ์ที่เขาเนี่ยมีความสุขจริงๆยกตัวอย่างเช่นวันที่วิญญาณเพื่อนของเขาในโซแลมเนี่ยให้อภัยแล้วก็ยอมพูดกับเขาเป็นครั้งแรกเออสังเกตได้นะว่าวันนี้เนี่ยฮีโร่มาดขรึมทุกตัวเนี่ยจะมีประวัติแบบค่อนข้างหนักอยู่นะอีลันดอร์ก็คือเป็นหนึ่งในนั้นนะครับต่อมาอันดับที่แปดอีลูเมีย พระนางเนี่ยคือผู้นำของเวด้าที่มีแต่ปริศนาการ์ตูนเก้าเต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องจุดกำเนิดนิสัยหรือว่าปณิธานความต้องการของพระนางเนี่ยฮะและด้วยความที่อิลูเมียเนี่ยอยู่บนจุดสูงสุดแล้วก็มีอำนาจตัดสินใจทุกอย่างใช่ไหมทำให้เธอเนี่ยมีนิสัยเป็นคนเด็ดขาดมาดขรึมที่ต้องทำอย่างเงี้ยเพราะว่าจะให้คนเคารพไงมานั่งแบบขายขำมานั่งโชว์ตลกก็ไม่ได้นะครับอิลูเมียเนี่ยพี่คิดว่าเปรียบเสมือนไอคอนของเวด้าเลยนะก็คือไม่ว่าพระนางจะพูดหรือว่าทำอะไรออกมาหนึ่งอย่างเนี่ยมันจะต้องมี purpose เสมอคำพูดของอิลูเมียเนี่ยชาวเวด้าถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องทำตามอ่ะซึ่งพี่เนี่ยมานั่งมโนภาพที่อิลูเมียเนี่ยสั่งการบนเวด้านะบนวิหารเมฆอ่ะพระนางคงแบบจะนั่งบนบัลลังก์สวยๆแล้วก็แบบใช้คำพูดแบบน้อยๆแล้วก็ชี้นิ้วชี้นิ้วอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เหมาะกับการเป็นฮีโร่มาดขรึมไงให้มันเข้ากับธีมในวันนี้นะครับนึกสภาพดูนะถ้าหากมีชาวเวด้าคนไหนเนี่ยไปเหยียบตาปลาพระนางหรือไปทำให้พระนางไม่พอใจเนี่ยรับรองชะตาขาดจากความเผด็จการแบบนี้เนี่ยบอกเลยพระนางคงสั่งเก็บคนแบบง่ายมากอะคำเดียวรู้เรื่องเนี่ยน่ากลัวจริงๆนะอันนี้ที่พี่เอาอิลูเมียมาติดเนี่ยเพราะว่าเห็นได้ว่ามันจะเป็นอีกมุมนึงของราชินีคนนี้นะครับนอกจากความน่ากลัวก็มีความมาดขรึมอยู่ด้วยมันเป็นลุคของแบบผู้นำอ่ะนะเออต่อมาอันดับที่เจ็ดทาจิ มาถึงอันดับนี้นะครับทาจิเนี่ยคือร่างอวตารจากสามแหล่งของเกาะแห่งสายหมอกเขาเนี่ยเปรียบเสมือนผู้พิทักษ์ของเกาะนี้นะครับไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่เนี่ยทาจิก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมทำหน้าที่เดิมซึ่งชื่อของทาจิในภาษาจีนเนี่ยอู้จีเนี่ยมันแปลว่าสายหมอกซึ่งมันเป็นกิมมิคเพราะที่เกาะแห่งนี้เนี่ยหมอกทำหน้าที่ปกคลุมเกาะเพื่อป้องกันไม่ให้ศัตรูมาเห็นใช่ไหมซึ่งก็เหมือนกับทาจิที่ทำหน้าที่นี้เห็นไหมมันโคตรลึกซึ้งเลยนะครับการมาของทาจิเนี่ยมันทำให้แบบฝั่งมนุษย์หรือเหล่านินจาที่คอยปกป้องเกาะเนี่ยใจชื้นขึ้นมานิดนึงว่าเฮ้ยเราแบบมีคนเก่งมีคนคอยช่วยแล้วที่จะเอาชนะปีศาจแห่งท้องทะเลนะครับทาจิเนี่ยทำมานานมากอ่ะมันเหมือนเป็นแบบตำนานไปแล้วของเกาะแห่งสายหมอกนะครับเขาเนี่ยไม่จำเป็นต้องกินไม่ต้องนอนแล้วก็พูดอะไรเนี่ยจะพูดอิงถึงบทกวีอยู่บ่อยๆนิสัยเนี่ยค่อนข้าง epic นะฮะและจากข้อมูลชีวะบอกว่าทาจิที่เขาไปกินอ่ะเพราะเขาอยากเข้าสังคมเฉยๆเพราะเขาไม่ต้องกินไงเออสงสัยเขาชอบอยากฟังมั้งคือไม่ได้พูดอะไรมากคือไปนั่งบนโต๊ะใช่ไหมก็ไปฟังคนอื่นพูดกันอะส่วนตัวเราคิดว่าด้วยความที่ทาจิเนี่ยมีชีวิตมายาวนานทำให้เขาเนี่ยไปเจอแบบเหตุการณ์ต่างๆมีประสบการณ์เยอะใช่ไหมอาจจะทำให้เขาเนี่ยปรับตัวแล้วก็เข้าใจแล้วก็รับมือกับทุกสิ่งได้ง่ายแล้วก็มองว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกสังเกตไหมแบบพวกนักปราชญ์อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นคนแบบนิ่งๆแล้วก็ไม่ค่อยตื่นไม่ค่อยตกใจอะไรง่ายๆเนี่ยอารมณ์แบบนี้เลยที่พี่คิดอะนะปกติเนี่ยทาจิจะเป็นคนแบบช้ ช้าๆใช่ไหมยกเว้นการต่อสู้เออพี่คิดออกมาได้อีกอย่างนะถ้าหากเรามองอีกมุมนึงนะถ้าไม่นับมังกรโบราณเนี่ยทาจิก็ถือว่าแปลกที่สุดในเกาะแล้วเหมือนกันเพราะตอนที่เขาออกมาตอนแรกเนี่ยพี่งงเฮ้ยทาจิคือคนหรือเปล่าหรืออะไรแต่สรุปว่าเขาคือร่างอวตารที่เกิดจากพลังนะครับต่อมาอันดับที่หกนาครอสฮีโร่ jungle ตัวนี้นะครับจากเนื้อเรื่องเนี่ยเขาเป็นคนที่นิ่งๆแล้วก็พูดน้อยขรึมๆเท่ๆนะในอดีตนาครอสคือแม่ทัพผู้เก่งกาจของอาณาจักรนอร์แมนนำทัพไปแบบชนะ win streak เนี่ยเยอะมากๆนะครับแล้วก็หลังจากที่เขาชนะสงครามใช่ไหมนาครอสเนี่ยจะมีจรรยาบรรณเนี่ยเขาจะไม่ฆ่าเชลยศึกแล้วก็ไม่ทำลายข้าวของและด้วยความเก่งของเขานี่แหละทำให้นาครอสเนี่ยได้ก้าวขึ้นมาอีกขั้นนึงทำหน้าที่บริหารเออมานั่งในบอร์ดขุนนางอะไรเงี้ยแล้วจากที่นี่เองครับทำให้นาครอสรู้นะว่าที่สงครามมันไม่จบเพราะไอ้พวกขุนนางพวกนี้แหละมันยังได้ประโยชน์เพราะเกิดสงครามใช่ไหมพวกเชลยศึกข้าวของต่างๆเนี่ยพวกขุนนางพวกนี้ยึดหมดเออนาครอสพยายามบอกนะว่าเฮ้ยเราต้องแบบเปลี่ยนทำอย่างนี้ไม่ได้นะเพราะว่าเขาเนี่ยไปเห็นหน้างานจริงๆใช่ไหมแต่พวกขุนนางมันก็ไม่เห็นไงไม่สนใจอยู่แล้วทำให้นาครอสเนี่ยตอบกลับด้วยการไปเพิ่มจำนวนกองทัพของเขากองทัพสี่ชาติอะแล้วก็หลังจากนั้นนะพอชนะอะไรใช่ไหมเขาเนี่ยทำลายทุกอย่างไม่ให้เหลือพอทำแบบนี้สักพักขุนนางเริ่มไม่รวยขึ้นจากสงครามเนี่ยทำให้ขุนนางเนี่ยรวมตัวกันบล็อกหลอกให้นาครอสเนี่ยไปทำสงครามปลอมๆครั้งหนึ่งแล้วก็จะทำให้นาครอสเนี่ยตายจากสงครามครั้งนั้นแต่สรุปว่านาครอสเขาเก่งด้วยพลิ้วด้วยครับเขาหนีไปได้ทำให้นาครอสเนี่ยไปเข้าร่วมกับเผ่าปีศาจนี่ครับแล้วก็ฝึกฝนตัวเองให้เก่งขึ้นถ่ายเลือดอะไรต่างๆฝึกซ้อมรู้จักกับเซลฟิสอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพื่อรอว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาจะได้กลับมาแก้แค้นไอ้พวกขุนนางพวกนี้แล้วก็ข้อมูลอันนี้จากเกมอ่ะมันเล่าว่านาครอสเล่าให้เซฟิสฟังนะฮะแสดงว่าเซฟิสเนี่ยต้องสนิทมากๆเพราะถ้าไม่สนิทเนี่ยนาครอสคงไม่ปริปากแน่นอนพี่ตลกที่เขาบอกว่าวีล่าเนี่ยพยายามยั่วยวนนาครอสแต่นาครอสไม่สนใจเขาอาจจะเป็นคนนิ่งๆนะขรึมๆคงจะไม่ใช่แนวนะฮะต่อมาอันดับที่ห้ามีน่า มาถึงฮีโร่สาวสวยที่มาดขรึมอีกหนึ่งตัวนะครับมีน่าเนี่ยจะมาพร้อมรูปลักษณ์ที่สวยมากแล้วก็ในตาที่ทรงเสน่ห์นะทำพี่เขินตัวบิดได้ด้วยการจ้องวอลเปเปอร์ของมีน่านะครับเออเธอคนนี้คืออดีตมนุษย์ที่ได้รับโรคระบาดที่เกิดจากพลังความมืดทำให้มีน่าเนี่ยแทบจะโดนตัดสิทธิอะไรต่างๆหายไปอ่ะเช่นไม่ได้ทำงานดีๆไม่ได้แต่งงานอะไรเงี้ยทำให้เธอเนี่ยมีชีวิตอยู่อย่างยากลำบากอยู่ตามมีตามเกิดทุกวันเนี่ยมีน่าต้องไปทำงานเพื่อเอาเงินเนี่ยมาแลกข้าวกับยาอะไรเงี้ยแต่มีสิ่งหนึ่งที่เธอได้รับมาจากโรคระบาดนี้ก็คือความสามารถในการต้านทานเวทมนต์เนี่ยครับคนอื่นไม่มีนะมีน่ามีคนเดียวคนอื่นเนี่ยจะตายอยู่แล้วแต่มีน่าเนี่ย strong ขึ้นพอพ่อมดมนต์ดำเนี่ยรู้เรื่องนี้ใช่ไหมก็เกิดการชิงตัวมีน่าสุดท้ายโลริออนเนี่ยได้มาพอได้มาเนี่ยเขามาเห็นว่าเอ้าพลังมันเยอะเกินเขาเนี่ยไม่สามารถทำความเข้าใจได้จึงได้อัญเชิญวีรามาครับและด้วยความช่วยเหลือจากมังกังกาทำให้วีราสามารถควบคุมพลังมีน่าได้สำเร็จแล้วก็สะกดจิตมีน่าเอาเข้ามาเป็นพวกทำให้ในปัจจุบันเนี่ยมีน่าก็เป็นเหมือนมือขวาของวีรานะอยู่ในเผ่าปีศาจนั่นเองซึ่งนิสัยความมาดขรึมของมีน่าเนี่ยมันจะแบบมีความนิ่งๆแข็งๆใช่ไหมพี่ไม่รู้ว่าเกิดจากการที่เธอเนี่ยถูกควบคุมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าแล้วก็ตัดกลับไปในอดีตพี่คิดว่ามีน่าเนี่ยน่าจะเป็นมนุษย์ที่จิตใจอ่อนโยนอะแต่ว่าถูกกระทำจนบอบช้ำอะแล้วก็พอถูกควบคุมใช่ไหมทำให้เธอเนี่ยมีนิสัยแบบแข็งๆอะไรเงี้ยแต่จากข้อมูลของซิปอะเราก็ได้เห็น moment น่ารักของมีน่ากับซิปที่เธอแบบเอ้ยเหมือนเลี้ยงเด็กอยู่เหมือนกันนะฮะแต่ภายนอกก็ยังดูแข็งๆอยู่มาดขรึมหน้าสวยต้านเวทได้นะสำหรับน้องมีน่านะน่ารักจริงๆพี่ชอบอะต่อมาอันดับที่สี่คิวแลน อันดับนี้นะบอกเลยว่าไม่ติดไม่ได้นะสำหรับฮีโร่มาดขรึมนะเพราะเขาเนี่ยคือหนึ่งในตัวแทนความเท่ความเงียบความเนียบความน่ากลัวความโหดความงงมากมายนะฮะอยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำนะสำหรับการอธิบายคิวเลนนะครับคิวเลนเนี่ยคือนักการเมืองหนุ่มไฟแรงแห่งเมืองคาเซลสหพันธรัฐอิสระภายนอกเนี่ยเขาดูเป็นชายหนุ่มที่สุดหล่อสุด perfect สาวกรี๊ดใช่ไหมแต่อีกมุมหนึ่งนะครับเขาเนี่ยคือสมาชิกชั้นสูงขององค์กรชาโดแฮนองค์กรที่มีปณิธานในการทำลายเผ่าพันธุ์อื่นนอกจากมนุษย์ให้หมดในองค์กรนี้คิวเลนทำหน้าที่หาสมาชิกมาเพิ่มแล้วก็ฝึกฝนสมาชิกเหล่านั้นให้เก่งขึ้นนะครับใครกระจอกก็คือตายไปคัดทิ้งคัดทิ้งไปเรื่อยๆนะครับใครเก่งก็ไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ตัวอย่างศิษย์เอกของคิวเลนก็คือเอมิลี่แล้วก็เวเรสจากเนื้อเรื่องเสริมทำให้เรารู้ว่าในวัยเด็กเนี่ยถึงแม้ว่าคิวเลนจะเป็นเด็กหนุ่มรวยที่แบบเพียบพร้อมทุกอย่างใช่ไหมแต่เขาเนี่ยดูไม่มีความสุขเลยแล้วก็ปณิธานของคิวเลนตอนเด็กนะเขาเนี่ยต้องการจะเป็นนักการเมืองเพื่อทำให้บ้านเมืองที่เขาอยู่เนี่ยดีขึ้นตำแหน่งทางการเมืองอะไรที่มันมีผลประโยชน์ต่อคนหลายๆฝ่ายอ่ะมันจะขึ้นยากใช่ไหมเขาเนี่ยคิดเผื่อไว้แล้วนะถ้าในอนาคตแบบมันเกิดเสี้ยนหนามเขาต้องกำจัดให้หมดคิวเลนก็เลยไปเรียนการฆ่ากับนักโทษประหารโอ้น่ากลัวมากเนี่ยฮะแล้วก็จากมังงะซีซั่นที่หนึ่งเนี่ยเราได้รู้ปณิธานตอนที่เขามาอยู่ที่ชาโดว์แฮนแล้วนะก็คือคิวเลนเนี่ยต้องการให้มนุษย์แข็งแกร่งขึ้นเพื่อปกป้องเผ่าตัวเองได้ในระยะยาวสังเกตปณิธานของคิวเลนตั้งแต่ตอนเด็กกับตอนนี้คือดีทั้งสองอันนะแต่ว่าโน้ตฮาวหรือวิธีที่เขาจะไปถึงจุดนั้นอ่ะมันน่ากลัวคือเขาไม่ได้สนใจนะว่าระหว่างทางจะเป็นยังไงอ่ะเขาดูแค่ผลลัพธ์เลยอ่ะคิดการใหญ่ใจต้องนิ่งอันนี้คิวเลนไม่ได้กล่าวนี่พี่กล่าวเองนะฮะและด้วยความที่เขาเนี่ยผ่านเรื่องโหดร้ายมาอย่างนับไม่ถ้วนเรื่องการหักหลังเรื่องอะไรที่องค์กรอ่ะน่ากลัวมากแล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างความมืดดำที่เราไม่รู้ที่คิวเลนทำอีกรวมๆกันไม่แปลกนะที่เขาจะมีนิสัยเงียบขรึมแล้วก็มาดนิ่งเนี่ยฮะภายใต้ใบหน้าหล่อๆนั้นเราก็ไม่รู้นะว่าเขาเนี่ยทำอะไรมาบ้างแล้วก็ผ่านอะไรมาบ้างนะครับแค่คิดก็น่ากลัวแล้วนะสำหรับคิวเลนนะฮะต่อมาอันดับที่สามไฮยาเตะ ชายหนุ่มคนนี้นะคือผู้ทรยศของเกาะแห่งสายหมอกเขาเนี่ยคือคนร้ายที่ถูกหมายหัวโดยเวด้านะครับในอดีตไฮยาเตะเนี่ยคือนินจาฝีมือดีของเกาะแห่งนี้แหละเขาก็ได้เติบโตมาพร้อมกับไอริแล้วก็ได้ฝึกฝนการต่อสู้กับทาจิด้วยนะครับแล้วเมื่อโตขึ้นเนี่ยเขาได้เห็นความไม่เป็นธรรมที่เผ่านินจาเนี่ยโดน treat โดยเวด้าอยู่ตลอดการปกป้องเกาะแห่งนี้เนี่ยพวกพ้องคนสำคัญของไฮยาเตะเนี่ยตายไปมากมายฮะแล้วพอเขาได้เห็น reaction ของเวด้าที่ทำกับเผ่าใช่ไหมไฮยาเตะเนี่ยตัดสินใจไปร่วมมือกับฝ่ายปีศาจเพื่อทำลายพันธสัญญาที่วัดทองคำเนี่ยอันนี้วิเคราะห์เองนะตอนแรกพี่คิดว่าไฮยาเตะคงจะหาวิธีมาเยอะแล้วแหละเพราะเขาก็เป็นคนที่เก่งเหมือนกันนะครับเขาคิดแม้แต่กระทั่งแบบจะย้ายทุกคนอ่ะกลับไปอยู่ที่แผ่นดินใหญ่อาธานอร์ด้วยซ้ำแต่เรื่องนี้เนี่ยไอริไม่เห็นด้วยนะฮะและสุดท้ายเขาก็แบบมาเข้าร่วมกับล็อกไฮแล้วหลังจากที่เขาเนี่ยบุกวัดทองคำแล้วก็ทำลายพันธสัญญาสำเร็จไฮยาเตะก็หนีไปอยู่ล็อกไฮนะไปอยู่ฝั่งนู้นเลยนะฮะซึ่งความมาดขรึมของไฮยาเตะเนี่ยพี่คิดว่าเกิดจากสองส่วนส่วนแรกก็คือนิสัยเดิมไฮยาเตะเนี่ยน่าจะเป็นคนนิ่งๆเข้มงวดเข้มงวดสไตล์นินจาญี่ปุ่นนะนะแล้วก็บวกกับความรู้สึกที่แบบโดนกระทำโดนกดขี่เอาเปรียบมันก็เลยตุ้มเป็นโกโก้ครันไฮยาเตะมาดขรึมเนี่ยฮะซึ่งบอกเลยว่าไทม์ไลน์ของไฮยาเตะในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยโอ้โหการบุกวัดทองคำมันไม่ใช่บุกแล้วจบแค่นั้นนะมันเป็นต้นเหตุหลักที่ทำให้วอลคาร์เนี่ยกลับมาที่อาธานอร์ได้อีกหนโอ้โหบอกเลยว่าทุกคนเกี่ยวหมดสุดจ้าพี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าต่อไปเนี่ยฮีโร่นินจาผู้เงียบขรึมคนนี้จะทำอะไรต่อนะครับต่อมาอันดับที่สองซาต้า ต้องมีน้องๆหลายๆคนแหละคิดเหมือนพี่ว่าถ้ามาดขรึมแล้วซาต้าต้องอยู่ในโพลนี้นะฮะเพราะว่าจากข้อมูลต่างๆของซาต้าไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องในมังงะใน airtime วิดีโอเปิดตัวฮีโร่ต่างๆเนี่ยมุมเดียวที่เราเห็นจากซาต้าคือมุมนี้เงียบขรึมนิ่งๆปิดตัวเองเขาเป็นคนที่แทบจะไม่ได้พูดอะไรเลยและดูเหมือนจะมีเรื่องค้างคาใจอยู่ตลอดเวลาจากข้อมูลนะครับซาต้าเนี่ยเขาคือชนเผ่าดาร์กวิงที่ถูกต้นไม้โลกเนี่ยละทิ้งเพราะว่ามีพลังความมืดฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ทำให้เผ่าดาร์กวิงเนี่ยจะต้องพเนจรโบยบินไปเรื่อยๆนะครับและพอเวลาผ่านไปเนี่ยพ่อของซาต้าที่เป็นผู้นำเผ่าเนี่ยได้ทำข้อตกลงกับเวด้าว่าขออยู่ที่เวด้าแต่ด้วยความที่เวด้าเนี่ยก็กลัวเพราะเผ่านี้มีพลังความมืดใช่ไหมเวด้าก็เลยบอกว่าเอออยู่ได้แต่ว่าทุกคนเนี่ยจะต้องสวมกำไลที่มือเพื่อป้องกันพลังความมืดถึงแม้ว่าจะมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งแล้วแต่ว่าพอสวมกำไลนี้ก็คือบินไม่ได้ไงจากเหตุผลตรงนี้นะบางคนอาจจะไม่ยอมแต่ว่าจากบริบทของสถานการณ์เผ่าซาต้าในวันนั้นน่ะถ้าไม่ขออยู่เวด้าตรงนี้เผ่าก็จะตายกันหมดแล้วอ่ะคือไม่ไหวแล้วที่จะเดินทางเนี่ยดังนั้นพ่อก็เลยดิวและพอมาอยู่ที่เวด้าโดนกระทำอะไรแบบนี้ซาต้าก็ได้แต่คิดว่าเขาเนี่ยจะขอแก้ไขเรื่องนี้จะแบกรับทุกอย่างไว้เองด้วยเหตุนี้ทำให้ซาต้าเนี่ยพยายามทุกทางครับทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นที่รู้จักเก่งขึ้นเลยอย่างเงี้ยเราคิดดูนะว่าคนที่มีพลังความมืดไปอยู่ในเวด้าที่เป็นแบบต้นกำเนิดเมืองแห่งแสงอ่ะมันเหมือนพวกนี้เป็นพลเมืองชั้นสองอ่ะแล้วยิ่งมีกำไลนั้นอ่ะโอ้โหคิดสภาพเราก็คงยังไม่โอเคถูกปะแล้วนกที่บินไม่ได้ก็คือเป็นนกที่เฉาอ่ะเออแล้วหลังจากนั้นนะครับซาต้าก็ฝ่าฟันแย่ง airtime ทุกคนมาจนเขาเนี่ยมาร่วมกลุ่ม Light Follower หรือนักล่าแห่งแสงจากที่พี่วิเคราะห์เองนะคิดว่าที่ซาต้าทำทุกอย่างเพราะเขาคิดว่าสักวันหนึ่งอ่ะความดีที่เขาทำต่อเวด้าจะทำให้ทุกคนในเผ่าเป็นอิสระได้อีกครั้งเออได้โบยบินอะไรเงี้ยนอกจากเงียบขรึมนะซาต้ายังเป็นคนที่ค่อนข้างมีอีโก้เห็นไหมเขาจะค่อนข้างปิดตัวเองไม่พูดอะไรเลยนะแล้วก็ไม่ต้องการให้ใครมาช่วยไม่ต้องการให้ใครมายุ่งด้วยนะครับเขาเป็นอีกหนึ่งตัวนะที่น่าสนใจแล้วก็ยังมีอีกหลายมิติที่เราอยากเห็นน่ะปูมาแบบน่าเอ็นดูมากเลยนะสำหรับซาต้านี่ครับต้องคอยเป็นกำลังใจให้พ่อหนุ่มคนนี้กันนะครับและสุดท้ายอันดับที่หนึ่งจัดอันดับฮีโร่มาดขรึม อาร์ โอ วี นั่นก็คือ วอร์คา ยังไงก็ต้องวอร์คาร์นะสำหรับฮีโร่มาดขรึมเนี่ยฮะวอร์คาร์เนี่ยคือราชาปีศาจที่สามารถปลดผนึกพลังความมืดให้แก่โลกอาธานอร์จากอดีตเนี่ยวอร์คาร์เป็นเผ่ามนุษย์กึ่งเทพที่ฉลาดนิสัยดี perfect มีศิลปะในการพูดทำให้ทุกคนรอบตัวของเขาเนี่ยรักแล้วก็ศรัทธาเขาหมดเลยนะครับแต่การที่เขาถูกจำกัดความคิดโดยเบรนเมื่อเข้ามาอยู่ที่เวด้าเนี่ยมันทำให้วอร์คาร์เนี่ยไปหาวิธีจนเขาเนี่ยกลายมาเป็นราชาปีศาจเนี่ยฮะพลังความมืดที่วอร์คาร์ค้นพบเนี่ยมันเปลี่ยนขั้วพลังของโลกอาธานอร์จนมาถึงปัจจุบันกันเลยทีเดียวนะแล้วก็สงครามเนี่ยก็ยังไม่จบนะเกิดขึ้นเรื่อยๆนะฮะจากที่พี่วิเคราะห์นะวอร์คาร์เป็นตัวร้ายที่มีเหตุผลไม่ใช่แบบร้ายแบบไร้สาระบางคนพอยิ่งไปศึกษาข้อมูลของวอร์คาร์เนี่ยจากอยู่ฝั่งแสงกลับมาอยู่ฝั่งมืดก็มีนะฮะบางคนก็รู้สึกเข้าใจเพราะว่าถ้าเป็นเราเราอาจจะทำเหมือนวอร์คาร์ก็ได้นะถึงแม้ว่าวอร์คาร์เนี่ยจะเป็นราชาปีศาจอยู่ฝั่งมืดทำสงครามอะไรมากมายใช่ไหมแต่ว่านิสัยโดยส่วนตัวของเขาเนี่ยก็ยังคล้ายๆเดิมนะก็คือวอร์คาร์เนี่ยเป็นคนที่เงียบขรึมแล้วก็ในชีวประวัติเนี่ยบอกว่าไม่เคยมีใครเห็นเขาโกรธเลยโอ้โหควบคุมอารมณ์ได้โคตรดีอะวอร์คาร์เนี่ยมีชีวิตอยู่หลายพันปีแล้วนะถ้าหากไม่เคยมีใครเห็นเขาโกรธเลยเนี่ยต้องอารมณ์เย็นขนาดไหนเนี่ยเย็นแบบน้ำแข็งขั้วโลกกันแล้วนะฮะซึ่งเรามาวิเคราะห์นิสัยมาดขรึมของวอร์คาร์นะพี่คิดว่า นิสัยแบบนี้มันเป็นภัยต่อเวด้าเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าราชินีอิลูเมียเนี่ยจะไม่สามารถอ่านความคิดของวอลคาร์ดได้เลยอ่ะถ้าเทียบเป็นมาจ้าใช่ไหมถ้ามาจ้าโมโหเหวี่ยงมาอันนี้ราชินีรู้ว่ามาจ้าโมโหต้องทำไงต่อแต่วอลคาร์ดเนี่ยคือนิ่งไงพอนิ่งเสร็จเราก็ไม่รู้ว่าในหัวเขาคิดอะไรและจะทำอะไรนี่ฮะแล้วดูโมเดลของวอลคาร์ดเนี่ยเขาเป็นคนแบบราชาปีศาจที่ขี่ม้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบดูเท่ดูแบบมีสง่าราศีดำเนี่ยฮะบวกกับนิสัยไม่โกรธเงียบขรึมของเขาเนี่ยพี่ว่าเขาเนี่ยเป็นฮีโร่ตัวหนึ่งที่เท่มากๆนะซึ่งจากการวิเคราะห์ทุกอย่างนี่แหละทำให้พี่เนี่ยจัดให้เขาเป็นฮีโร่มาดขรึมอันดับหนึ่งของ อาร์ โอ วี ในวันนี้นะครับจริงๆข้อมูลของวอลคาร์ดอ่ะมันมีอีกเยอะแต่ว่าพี่เนี่ยจะหยิบเอาข้อมูลที่คิดว่ามันเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยเอาเข้ามารวมนะครับถ้าใครอยากดูเนี่ยไปดูชีวประวัติของวอลคาร์ดพี่เนี่ยเล่าไว้ค่อนข้างเยอะเราจะได้เห็นอีกมุมหนึ่งของวอลคาร์ดเลยแล้วก็จะทำให้เรารู้ว่าคนแบบวอลคาร์ดอ่ะถ้าหากเราเป็นพวกอ่ะเราจะอุ่นใจแต่ว่าถ้าเป็นศัตรูเมื่อไหร่เนี่ยน่ากลัวทันทีนะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับจัดอันดับฮีโร่มาดขรึมในวันนี้นะครับถูกใจกันไหมครับน้องๆอันนี้ก็เหมือนที่บอกว่ามันจะเป็นข้อมูลความคิดเห็นส่วนตัวซะส่วนใหญ่นะครับถ้าใครมีตัวอื่นหรือว่ามีตัวนี้แต่อยากจะพิมพ์อะไรเพิ่มเติมมาก็พิมพ์มาใต้คลิปนี้เลยนะฮะคราวหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรต้องคอยติดตามนะวันนี้ขอตัวไปเล่นเกมและสวัสดีครับ และสุดท้ายอันดับที่ศูนย์สำหรับจัดอันดับฮีโร่มาดขรึมใน อาร์ โอ วี นั่นก็คือ ราชินีเทวานาสถ้าใครดูไม่จบเนี่ยรับรองไม่ได้อันดับนี้อย่างแน่นอนนะฮะราชินีเทวานัสเนี่ยเป็นราชินีแห่งป่าอาฟาตาที่เรารู้ถึงความเก่งความดีอยู่แล้วซึ่งความเงียบขรึมนี้มันได้บอกไว้ในข้อมูลของเทวานัสนะว่าตอนที่ราชินีเนี่ยสามารถสังหารวอลคาร์ดได้เนี่ยพระนางเนี่ยได้หลั่งน้ำตาออกมาโดยปกติพระนางจะเป็นคนเงียบขรึมไม่แสดงอารมณ์เห็นไหมจะมี keyword คำนี้ออกมาเนี่ยฮะดังนั้นพี่คิดว่าจะต้องมีน้องๆบางคนที่เริ่มเอะใจแล้วว่าทำไมเทวานัสของหนูไม่ติดเพราะเทวานัสเนี่ยมาในอันดับที่ศูนย์เป็นกิมมิคนั่นเองนะฮะอันนี้ที่ทำอันดับที่ศูนย์เป็นโบนัสขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าอยากรู้เหมือนกันนะว่าใครเนี่ยจะดูมาถึงจุดนี้บ้างนะจัดอันดับทำมาเป็นเจ็ดสิบกว่า part แล้วต้องมีอะไรใหม่ๆมาบ้างนะฮะไม่แน่นะคลิปหน้าจะมีอันดับอัลฟาเบต้าแลมด้าก็ได้นะฮะถ้าใครดูมาถึงจบตอนนี้เนี่ยน้องไม่ต้อง spoil อะไรในคอมเมนต์นะแค่พิมพ์เลขศูนย์ สามตัวพี่จะรู้เรื่องเอาแบบนี้กันดีกว่านะฮะไปดีกว่าสวัสดีครับ